เช้าแล้วเหรอ ยังไม่อยากตื่นเลย ยังง่วงอยู่เลย แมวส้มบิดขี้เกียจบนเตียง ว้าย ฉันตื่นสายแล้วนี่ ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อน ฉันทำเวลาได้ไม่เร็วเลยนะ มื้อเช้าของฉันอร่อยทุกวันเลย ฝีมือคุณแม่ฉันอร่อยไม่เปลี่ยน ขอบคุณนะคะ หนูต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้ะเด็กๆ จะเดินมาส่งพี่ไปโรงเรียนเหรอ ใช่ค่ะ พวกเราจะไป เอาล่ะ มาส่งพี่แค่นี้ก็พอนะ เดี๋ยวพี่จะเดินไปกับเพื่อนของพี่ต่อ โรงเรียนของพี่ไกลกว่านี้อีกเยอะ พวกเรากลับไปเล่นที่บ้านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ทานข้าวเช้ากับอะไร ฉันทานข้าวไข่เจียว ส่วนฉันทานข้าวต้มปลา แล้วเธอล่ะ ทานกับอะไร อ๋อ ฉันทานขนมปังปิ้ง ทุกคนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องของการบวกเลขนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะ แมวส้มยกมือถาม ครูคะ หนูไม่เข้าใจเรื่องของการทดตัวเลขค่ะ เลขทดมาจากไหนคะ ครูจึงอธิบายใหม่อีกครั้งอย่างช้าๆ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้น แต่แมวส้มก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ครูคะ หนูทำไม่ได้ หนูพยายามแล้ว แต่หนูทำไม่ได้จริงๆ แมวส้มน้ำตาคลอ เพราะทำงานไม่ได้ ไม่เป็นไรนะเธอ เดี๋ยวเราช่วยอธิบายให้เธอฟังเอง เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆ กันนะ เพื่อนของแมวส้มช่วยอธิบายเรื่องของการบวกให้แมวส้ม ทั้งคู่ตั้งใจกันมากๆ ขอบใจมากๆ นะเธอ เราเข้าใจแล้ว ทีนี้ก็ยิ้มได้แล้วนะ มันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมล่ะ ครูและเพื่อนๆ ปรบมือให้แมวส้มที่ทำงานที่ครูให้ได้สำเร็จ เก่งทั้งคู่เลย ค่อยๆ เรียนรู้ไป ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจให้ถามครูหรือเพื่อนก็ได้นะคะ พักเที่ยง เด็กๆ ต่างรับประทานอาหารของตนเองอย่างเอร็ดอร่อย จากนั้นก็ชวนกันไปเล่นที่สนามของโรงเรียน เรามาเล่นฟุตบอลกันเถอะ ได้เลย ได้เลย เราชอบเล่นฟุตบอล ทุกคนต่างเก็บกระเป๋าหลังจากเลิกเรียนเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน แมวส้มเดินกลับบ้านอย่างมีความสุข เพราะวันนี้แมวส้มเข้าใจการบวกเลขแล้ว ระหว่างเดินทางกลับบ้าน แมวส้มเดินไปร้องเพลงไปด้วย หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พอกลับถึงบ้าน คุณแม่ก็มารอรับแมวส้มที่หน้าประตู แมวส้มก็โผล่เข้าไปกอดคุณแม่อย่างมีความสุข แมวส้มทำการบ้านเสร็จแล้ว ฝันดีนะคะคุณแม่ ฝันดีนะคะทุกคน พรุ่งนี้เจอกันอีกนะ ฝากกดติดตามแมวส้มด้วยนะคะ ใครอยากให้แมวส้มทำอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แมวส้มรออ่านอยู่นะคะเพื่อนๆ